เรามาดูกันนะคะว่าวันจันทร์นี้ใครการเงินโชคดีที่สุดนะคะ จันทร์นี้ คนที่การเงินโชคดีที่สุดนะคะ อันดับหนึ่งนะ ก็คือคนเกิดวันอังคารค่ะ คนเกิดวันอังคารคะ มันจะเป็นวันที่คุณรู้สึกว่าจริงๆแล้วคุณมีทุกอย่าง ครบพร้อมหมดแล้ว คุณไม่ได้รู้สึกว่าต้องการอะไรอะไรแบบเนี้ย มันก็เลยมีความสุขแบบพอใจในสิ่งที่ตัวเองมีแบบนั้นได้เลยนะคะ ส่วนคนที่การเงินโชคดีอันดับที่2นะคะ ก็คือคนเกิดวันอาทิตย์ค่ะ คนที่เกิดวันอาทิตย์คะ วันนี้คุณอาจจะได้เป็นลักษณะคือการเงินของคุณเนี่ยมันจะเป็นเหมือนมีผู้ใหญ่คอย support คอยสนับสนุนแบบนี้ก็ได้นะคะ แต่ถ้าใครทำอาชีพเกี่ยวกับเรื่องความสวยงามที่ต้องเกี่ยวข้องกับผู้หญิง เกี่ยวข้องกับการเดินทางการบริการไกด์ทั้งหลายแหล่นะคะ งาน service ทั้งหลายแหล่ ถือว่าการงานคุณจะโดดเด่นมากๆเลย รวมทั้งร้านอาหาร ร้านเครื่องดื่มก็คนเกิดวันอาทิตย์คะ คุณจะโชคดีนะคะ การเงินคุณจะดี ถ้าทำอาชีพพวกนี้นะคะ เรียกว่าอันดับหนึ่งได้เลยนะคะ มี2อันดับที่ผ่านไปแล้วนะคะ ต่อไปคนที่การเงินโชคดีนะคะ คือคนเกิดวันพฤหัสค่ะ คนเกิดวันพฤหัสคะ ถ้าถามเกี่ยวกับเรื่องของการเงินเนี่ย คุณมักจะโชคดีมีคนคอยเข้ายื่นมือช่วยเหลืออยู่เสมอนะคะ ต่อไปนะ อันดับที่4 คนที่การเงินโชคดีนะคะ คือคนที่เกิดวันเสาร์ค่ะ อย่างน้อยไม่ว่าคุณจะทำอะไรนะคะ การเงินของคุณ ถ้าคุณแต่งงานแล้วก็ถือว่าครอบครัวคุณหมายถึงว่าคู่ครองอะค่ะ เขาจะช่วยเหลือคุณเสมอนะคะ เรื่องการเงินนะ หรือถ้าใครที่ลงทุนทำธุรกิจมีหุ้นส่วนนะคะ คุณก็จะได้หุ้นส่วนที่ดีนะคะ หรือคู่ค้าที่ดีด้วยนะคะ คุยกันง่ายๆ เข้าใจกันง่ายนะคะ ส่วนอันดับที่5นะคะ คือคนเกิดวันเสาร์ คนเกิดวันศุกร์ค่ะ คนเกิดวันศุกร์คะ การเงินของคุณอาจจะต้องวิ่งเต้นในการหาเงิน ซึ่งการวิ่งเต้นนั้นจะเกิดจากการทำงานนะคะ แต่การทำงานแล้วมันได้เงิน การวิ่งออกไปแล้วมันได้เงิน มันก็โอเคนะ อย่างนี้ก็ถือว่าการเงินยังดีอยู่นะคะ อันดับที่ 6 นะคะ คือคนที่เกิดวันพุธค่ะ คนเกิดวันพุธจริงๆวันนี้จะเป็นวันที่เรื่องการเงินคุณอาจจะชิลๆด้วยซ้ำนะคะ เพราะว่าคุณไม่ได้สนใจเรื่องการเงินสักเท่าไหร่นะคะ แต่คุณแฮปปี้ที่จะทำงานอะไรร่วมกับเพื่อนฝูงของคุณอะไรอย่างนี้นะคะ หรือบางคนก็แฮปปี้ในการที่ทำงานอะไรแล้วมันได้ใกล้ชิดเด็กอะทำให้ชีวิตมันสดใสขึ้นอะไรอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวคำว่าเด็กเดี๋ยวจะเข้าใจผิดนะ จะเป็นเด็กที่ตัวเล็กๆเลยนะคะ ที่แบบว่ามันมีความบริสุทธิ์ความไร้เดียงสาอะไรอย่างนี้นะ ไม่ใช่กิ๊กนะจ๊ะ ต่อไปอันดับสุดท้ายเรื่องการเงินก็คือคนเกิดวันจันทร์นะคะ คนเกิดวันจันทร์ค่ะ วันนี้การเงินของคุณอาจจะเป็นลักษณะเหมือนกับว่าเราเนี่ย อยากจะใช้เงินแต่ว่ามันก็ยังทำอะไรไม่ได้อะไรแบบนี้นะคะ หรือว่ามีความรู้สึกว่า มันไม่ได้เป็นไปอย่างที่เราคิดเงินที่เราควรจะได้ มันก็ไม่ได้อย่างที่เราคิดอะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยแบบจะมีความกระอักกระอ่วนใจนะคะ ก็ขอให้ผ่านพ้นไปนะคะ เป็นกำลังใจให้ค่ะ วันจันทร์แล้วนะคะ เรามาดูกันว่าใครงานปังที่สุดนะคะ วันนี้คนที่งานปังอันดับที่1ได้2คนรวดเลยนะคะ คือคนที่เกิดวันอาทิตย์ เพราะคุณได้ไพ่ประจำตัวของคนเกิดวันอาทิตย์นะคะ และคนที่เกิดวันพฤหัสค่ะ ก็ได้ไพ่ประจำตัวของคุณนะคะ ความแตกต่างมันคืออะไรนะคะ คนที่เกิดวันอาทิตย์คะ คุณเป็นคนที่มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์จะทำอะไร คุณก็จะทำได้นะคะ มีความเป็นเด็กอยู่ในตัว มีความสดใสอยู่ในตัวนะคะ วันนี้การงานของคุณจะเป็นการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆที่สดใสกว่าเดิมเลยนะคะ แล้วก็การงานของคุณสามารถสร้างชื่อเสียงให้คุณได้ด้วยนะคะ ส่วนคนที่เกิดวันพฤหัสคะ คนเกิดวันพฤหัสการงานของคุณ ถ้าคุณทำเกี่ยวกับพวกอสังหาริมทรัพย์นะคะ อะไรที่เกี่ยวกับบ้านและที่ดินทั้งหลายแหล่นะคะ จะเป็นเรื่องที่โดดเด่นมากนะคะ และคนที่ทำงานเกี่ยวกับพวกนักวิชาการ คนที่ให้ความรู้ทั้งหลายแหล่ก็จะโดดเด่นเช่นกันนะคะ คนวันพฤหัสจะมีลักษณะที่นิ่งๆ มีการใช้หลักคิดที่เป็นตรรกะและเหตุผลเป็นหลักนะคะ คืออะไรก็แล้วแต่จะต้องปูพื้นฐานด้วยความรู้อยู่เสมอนะคะ คุณจะเป็นคนที่ไม่ได้มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์แบบคน วันอาทิตย์นะคะ แต่คุณเป็นคนที่ชอบเรียนรู้ แล้วพออะไรที่เรียนรู้เนี่ย คุณก็จะค่อยๆแบบตกตะกอนออกเป็นความรู้ของตัวคุณเอง คุณเหมาะจะเป็นแบบคนที่สั่งสอนคนอื่นอะไรอย่างนี้นะคะ อาจจะเป็นโค้ชที่คอยให้ความรู้แก่คนอื่นเนี่ยจะดีมากๆเลยนะคะ ก็สองคนนี้งานปังเลยนะคะ ต่อไปนะ คนที่งานปังต่อไปก็คือคนเกิดวันพุธค่ะ คนเกิดวันพุธคะ วันนี้เป็นวันที่คุณทำงานครีเอทีฟสร้างสรรค์ดีมากนะคะ และขอให้เชื่อในเซนส์ความรู้สึกของคุณได้เลยนะคะ วันนี้จะเป็นวันที่อารมณ์ความรู้สึกของคุณจินตนาการของคุณได้อย่างล้ำเลิศเลยนะคะ ใครทำงานศิลปะนะคะ ก็จะดีเยี่ยมมากๆเลยนะคะ ใครทำงานที่ต้องดูแลใช้ใจ คนที่ทำงานบริการอะไรที่ทำจากใจเนี่ย คนวันพุธ วันนี้โดดเด่นนะคะ ต่อไปนะ คนที่อันดับ 4 เรื่องการงานนะคะ คือคนเกิดวันศุกร์ค่ะ คนเกิดวันศุกร์คุณจะได้เพื่อนร่วมงานที่ดีนะคะ การงานทำงานเป็นทีมจะดีมากเลยนะคะ วันนี้เป็นวันที่แฮปปี้มีความสุขในเรื่องของการทำงาน ไม่ได้มีอุปสรรคนะคะ เหมือนกับว่าชิลๆสบายๆ ถ้าทำงานเป็นทีมถึงจะโดดเด่น ทำเดี่ยวจะไม่ work นะคะ ต่อไปนะคือคนที่เกิดวันอังคารคะ คนเกิดวันอังคารคุณเจออุปสรรคปัญหาอะไรมามากมายแล้วนะคะ ตอนนี้เป็นเรื่องของการที่ปัญหานั้นได้คลี่คลายไปในทิศทางที่ดีนะคะ เรื่องการงานนะ ต่อไปอันดับที่ 6 คือคนเกิดวันจันทร์ค่ะ คนเกิดวันจันทร์จริงๆแล้วเนี่ย คุณน่ะได้งานเพราะความสามารถของคุณนะคะ คนก็เห็นความสามารถคุณ แต่คุณรู้สึกว่างานนี้มันไม่เหมาะกับฉัน ฉันน่ะเป็นคนที่ทำงานพิถีพิถัน งานอะไรที่แบบมันง่ายๆ งานอะไรที่มันต้องรวดเร็วอะไรอย่างเงี้ย มันจะไม่เหมาะกับคุณ คุณก็จะไม่ชอบ เหมือนเขาโยนงานมาไม่ได้ตรงโจทย์ เขาเรียกว่าไม่ได้ push the right man on the right job อะไรอย่างนี้นะคะ ทำให้คุณรู้สึกเบื่องานอ่ะ push the right man ก็ push the wrong man on the wrong job อะไรอย่างเงี้ย ให้งานจ่ายงานมาไม่เหมาะกับตัวคุณ คุณจะต้องเป็นงานอะไรที่ปราณีตพิถีพิถัน แต่อันนี้งานที่มันต้องเร่งๆเร็วๆอะไรอย่างเงี้ย คุณก็จะไม่ชอบงานแบบนั้นนะคะ ก็จะเป็นวันที่คุณเบื่อเรื่องงานด้วยซ้ำไปนะคะ สุดท้ายคนเกิดวันเสาร์คะคนเกิดวันเสาร์วันนี้เป็นวันที่คุณยอมหักไม่ยอมงอเลยนะมีอะไรวันนี้คุณพร้อมชนพร้อมแตกหักเสมอถ้ามันไม่ถูกต้องอะไรที่มันไม่ได้ดังใจวันนี้คุณลุยเลยนะคะก็ให้ระวังเช่นกันนะ บางครั้งการแตกหักมันก็นำมาซึ่งปัญหาต่อไปนะคะ คนเกิดวันเสาร์เป็นคนพูดตรงตรงด้วยนะตรงแบบไม่เกรงใจใครเลย วันนี้ต้องระวังตัวเองนะคะโอ้โหพูดตรงแบบนั้นคนอื่นเขารับไม่ได้เยอะแยะนะคะดูแลตัวเองด้วยนะคะ ไปละค่ะ วันนี้เรามาดูในเรื่องของความรักกันนะคะคนเกิดวันไหนความรักแฮปปี้มีความสุขหัวใจเป็นสีชมพูบ้าง คนที่ความรักแฮปปี้อันดับหนึ่งคือคนที่เกิดวันพุธค่ะโอ้โห วันนี้มันเป็นอะไรที่เต็ม10อะ ความรักแบบเต็ม10ไม่มีการหักสักอย่างคุณมีความสุขแบบเต็ม10มากเลยนะคะ ไม่อยากจะพูดอะไรแล้วทุกอย่างเป็นไปอย่างหวังเลยนะคะครอบครัวที่มีความสุขมีความครบถ้วนทุกอย่างนะคะอันดับหนึ่งคือวันพุธต่อไปอันดับที่2คือคนเกิดวันพฤหัสนะคะคนเกิดวันพฤหัสคะถ้าคุณเป็นคนมีน้ำใจคุณเป็นคนชอบแสดงออกนะคะเพราะฉะนั้นถ้าคุณรักใครชอบใครนะคะคุณก็ไปแสดงออกในเรื่องของความรักได้เลยนะคะแต่การแสดงออกเนี่ยต้องขอให้มีเชิงนิดนึงนะคะเพราะคนเขาอาจจะมองว่าคุณเป็นคนเจ้าชู้ไปสักหน่อยนะคะเพราะฉะนั้นต้องมีอย่ากรุ้มกริ่มนะคะทำไปแบบว่าแสดงออกตรงๆนะคะไม่ต้องกรุ้มกริ่มนะคนเกิดวันพฤหัสค่ะความรักดีนะคะ ถ้าเป็นสาวๆนะคะก็มีโอกาสผู้ชายเข้ามาหานะคะ ต่อไปก็คือคนเกิดวันจันทร์ค่ะความรักของคุณเป็นไปด้วยจินตนาการอะไรที่มันสร้างสรรค์อยู่ในหัวคุณเยอะแยะมากมายเลยนะคะคิดอยู่ในนั้นว่าคุณจะทำนู่นทำนี่เพื่อเขานะคะคุณผู้ชายคะคุณซื้อของไปให้แฟนคุณได้เลยนะคะเพราะเขารอของฝากของกำนัลคุณอยู่นะคะส่วนสาวๆที่เกิดวันจันทร์คะมีโอกาสได้ของจากแฟนคุณเลยนะคะเพราะฉะนั้นจะเป็นวันที่มีความสุขนะคะของบางครั้งอาจไม่มีมูลค่าทางราคานะคะแต่มันมีค่าทางจิตใจมากๆเลยนะคะต่อไป คือคนที่เกิดวันศุกร์ค่ะคนเกิดวันศุกร์คะความรักของคุณเป็นการก่อร่างสร้างตัวขึ้นมาแบบว่ามีความมั่นคงนะคะคือ เราจะรักกันอย่างเดียวไม่ได้นะคะ เราต้องมีร่วมกันสร้างฐานะด้วยกันนะคะ อยู่ด้วยกันแล้วขยันกันสร้างเงินทองได้เลยค่ะ ต่อไปนะคะคือคนเกิดวันอาทิตย์ค่ะ คนเกิดวันอาทิตย์คะความรักของคุณเป็นในลักษณะคุณหวงแหนเขามากเลยนะคะ อยากเก็บเขาไว้ใกล้ๆตัวเลยนะคะ ไม่อยากให้เขาไปทำอะไร อยากให้เขาอยู่ใกล้ๆอะไรแบบนี้นะคะ ความรักแบบนี้พี่มุรู้สึกว่ามันไม่แฟร์สำหรับอีกคนหนึ่งนะคะ คือคุณเป็นห่วงเขามาก ไม่อยากให้เขาไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ย ชีวิตเรามันต้องมีหลายๆด้านนะคะ เขาก็มีสังคมมีเพื่อนฝูงอะไรแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นคุณต้องปล่อยเขาไปบ้างนะคะ มันถึงจะแฮปปี้ด้วยกันทั้งสองฝ่ายนะคะ เขารู้ว่าคุณเป็นห่วงและห่วงเขามากนะคะ เพราะฉะนั้นปล่อยเขาไปบ้างนะคะ อันดับที่6นะคะ อันดับที่6คือคนเกิดวันเสาร์ค่ะ คนเกิดวันเสาร์ วันนี้ความรักของคุณอาจจะมีการขัดแย้งกันบ้าง ไม่ลงรอยกันบ้างนะคะ ก็ขอให้ขัดแย้งกันในเรื่องแล้วก็เคลียร์กันให้จบนะคะ ส่วนสุดท้ายนะคะ คือคนเกิดวันอังคารค่ะ วันนี้เป็นความรักที่คุณต้องขอพักก่อนนะคะมิลลี่บอกขอให้พักก่อนพักก่อนอะไรอย่างนี้นะคะ วันนี้อาจจะไม่ได้คืบหน้าทางด้านความรักนะคะ พักกายพักใจแล้วเดี๋ยวค่อยลุยหน้าลุยต่อกันวันพรุ่งนี้ว่าเป็นอย่างไรบ้างนะคะ วันนี้ไปละค่ะ